คลิปนี้ก็ว่าสิอันนั้นเนาะมาเฮ็ดเวนั่นแหละแต่ไม่ได้เฮ็ดซ้ำนะกำลังเต็มนุ่งเครื่องออกมาว่าเฮ็ดเวเนาะเครื่องเฮ็ดเวนี่ก็ได้โอ้กองกับสั่นเลยขอโทษหลายๆเนาะไปเดี๋ยวเราไปไล่โง่นำกัน เอฟ ซี ทุกคนโง่เฮาเดินวัดเนาะไปไล่โง่นำกันก่อนเห็นบ่โง่อยู่ทางปูเฮ้ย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 หาเบิ่งบรรยากาศอ้อมวัดเลยเด้อนี่บ่อนกุฏิไม้นี่เพิ่นม้างแล้วเพิ่นม้างเพิ่นสิเอาไปเฮ็ดแนวอื่นแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ฝนก็ตกเนาะ <coughs> จังใช้เป็นวัดแล้วนี่รู้สึกเจ็บโหอย่างดีทุกคนนี่เฮ้ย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 เฮาถังหนึ่งไปที่อ้อถังหนึ่งโอ้ก็ได้เฮ้ยเฮ้ยถังนี้อัดแล้วถังนี้มันเฮาทางทางเยอะเนาะเห็นบ่มาผลของการปลูกต้นกล้วยเห็นแล้วก็รู้สึกดีเจ้อแต่ว่าโง่แล้วอย่างเฮามากัดมานี่อยู่เนาะเขามีอัดประตูเพิ่นนะปลูกไว้บัดเพิ่นเฮ็ดบุญเฮ็ดนั้นเพิ่นก็มาเอาเบอร์มานี่เนาะก็ได้ใช้ประโยชน์ไปตัวนี้ก็เป็นนะนี่เดี๋ยวเรามาเบิ่งนำกันต้นไม้ต้นตอนี่ก็โอ้เป็นขึ้นมาก็ดีเจอแล้วเห็นนี่เห็นบ่มาโกยมีตึงในมาโกยนี่เห็นบ่กองไม่แจ้งหมดเลยหน่อไม้ก็อ้อเห็นบ่ปีนี้อ้อปีนี้อ้อสามปีนี้ปีกายนี้สามปีนี้สามปลูกได้มาสองปีนี่เลยได้สองพรรษานี่เลยได้พรรษาที่หนึ่งอาทิตย์บ้างก็ยังอยู่อยู่เนาะก็อ้อสามหน่อหน่อน้อยๆปีนี้อ้อสามโอ้ดีเจอได้โอ้ตัวทำอิฐนี่รู้สึกเหนื่อยหลายมาโกยฮะนี่เนาะหวีทำอิฐนี่ใหญ่นี่ปูอ้อที่ดีเลยต้นนี้ฮะนี่ต้นนี้อ้อสี่ห้าหกหน่อได้หลายตัวนี้ยังมายังมีอ้อนี่ไปไล่โงนกันต่อไล่โง่ก่อน ตะผลพี่น้องเอ้ยโอ้ใส่เจ็บโหอยู่รู้สึกว่าขี้มูกจะย่อยๆนักงอนเลยคืนนี้ก็นอนคักกันดิฝนก็ตกเนี่ยตั้งแต่หวานนี่พุ่นแหละรู้สึกรู้สึกแบบฝนตกห่ำแหละมีค่อยสบายนะตามภาษาโง่แหล้วเนาะทุกคนไหลซ้ายไปขวาไหลขวาไปซ้ายอยู่นี่แหละเพิ่นมีอัดประตูเพิ่นนะโง่เลยเฮาเฮ้ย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 โอ้ยเนาะกองกันไดอ่ะนี่แหละนี่เด้บอลเฮ็ดเวก็ได้แล้วกะเทได้สองเออเพิ่นมั่งแบบได้หวานนี่เพิ่นมั่งแบบแล้วแหละเนาะโอ้น้ำมีไหลเลยน้ำนี่ค้างไว้เลยโอ้เฮาปบพ้นกัน เอฟ ซี ทุกคนเนาะสิประมาณนี้แหละบอนเฮ็ดเวเนาะเป็นไข้เป็นหนาวแล้วบัดนี้เอ้าแล้วเราก็ฝากติดตามตอนต่อไปเด้อทุกคนทุกท่านเป็นกำลังใจทิดบ่างแน่ทิดบ่างก็ไม่ได้มีเพิ่มมาเบิ่งห้องน้ำก็ยังคือเก่าเนาะยังไม่ทันได้มีการสืบต่อก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะทางพ่อใหญ่แม่ใหญ่ทุกคนทุกท่าน เอฟ ซี เมื่อทุกคนที่ว่ารับชมเบิ่งถ้าว่าคลิปวิดีโอนี้ผิดพลาดประการเลยทิดบ่างขอโทษขออภัยในภาพในวิดีโอในเสียงที่ว่ามีแจ้งมีชัดเจนเนาะขอโทษขออภัยเด้อฝากติดตามตอนต่อไปคลิปเต็มช่อง YouTube ทิดบ่างเนาะขอบเจอหลายๆสบายดี